สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หายไปนานเติบเลยครับผม ทำแต่งานครับผมว่างก็ไปตกปลาครับแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ คลิปนี้ก็มีโอกาสครับผมออกมาหาตามผึ้งดูครับ มาปะผึ้งหลวง ตอมดอกอยู่ครับใกล้ๆกันก็มีผึ้งโพรง ผึ้งโพรงบินเข้าลงไปในนี้ครับแมปแมปแมปลงไปนี่ แต่ไม่เห็นโพรงครับเดี๋ยวจะให้ดูเด้ออ่าเห็นไหมครับนี่ เข้าไปในช่องนี้นะครับเนาะแมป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 ลง ผมคาดว่าตรงนี้มันเป็นสังกะสีครับผมมันอาจจะทำอ่าจับอยู่กับสังกะสีเนาะ เดี๋ยวผมเคลียร์พื้นที่สักครู่ครับ ก่อนจะเข้าไปที่ซัวก็ดึงหน้ากากลงจังหน่อยครับผม ป้องกันไว้ก่อนครับ สำหรับครบในวันนี้นะครับผมก็ใช้เป็นง่ายๆครับผมอันน้อยๆเนาะ เห็นว่าผึ้งผึ้งโพรงนี่มันไม่ดุแต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่ต่อยนะครับ น้ำน้ำนิ่งไหลลึกครับผมอ่ะนี่ก็เป็นช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนครับก็เอากิ่งไม้แห้งๆมา ยุมๆๆรวมกันแล้วก็ ใบปอกระสาพัดรอบๆครับผม มาครับผมลุยกันดู จะมีโพรงมีชั้นเห็นไหม อยู่ข้างในนี่แหละครับ เอาละครับผมหลังจากที่เจาะมาสักพักนะครับ นี่ครับผม รังขาวสวยครับผมแต่ดูเชิงจะไม่มีน้ำนะครับ อย่างนี้ครับผมได้รังครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องครับ จัดกันเลยได้ ได้ได้รังอยู่ครับผมมา มาแล้วครับผมมา เริ่มคืนรังอีกแล้ววะนี่ เราก็ต้องเป่าควันเข้าไปครับ อุ้ย ควันก็จิเบิด เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ เสียงมันเดือด ผึ้งทุกชนิดไม่ชอบควันครับผมถ้าโดนควันเนี่ยเขาจะเห็นไหมครับเห็นชันๆไหมนี่ เขาจะอ่าหนี หนีออกจากตรงนั้นครับผมยกเว้นมิ่มนะครับพอมิ่มเขาโดนควันนี่เขาจะหด รวมตัวกันเป็นกระจุกเดียวเพื่อปกป้องตัวอ่อนกับนางพญาครับผม เวลาไฟป่ามาทีนึงนี่ก็ ก็ตายยกรังนะผมก็เสียดายนะครับแต่ถ้าเป็นผึ้งหลวงเนี่ยถ้าเขาโดนควันเขาจะแตกครับผมแตกตัวออกบินออกลุ่มลุ่มลุ่มเลย ผึ้งโพรงนี่หดครับผม หดหนีครับผมแต่ไม่ได้ไม่ได้บินออกมาว่อนนะครับ มา ดูกันเลยครับผมก็ใส่หน้ากากขออนุญาตใส่หน้ากากนะครับป้องกันไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเม็ดลอยอีกแหละ <laughs> ใส่ถุงมือสักครู่ครับผม ได้การละได้การละเออ ไม่น่าจะมีน้ำแล้วครับผมเพราะว่าฝนตกบ่อยครับ แต่ไม่เป็นไร <laughs> นี่ครับผมไม่มีน้ำจากยศเลยครับ อึ๊บอ่า ยังดีครับผมในตัว ได้ตัวอยู่ดอกว่าจังหน่อยนึง โอ้ลังเข้าไปข้างในครับ อืม ใจเย็นครับผมค่อยๆเคลียร์แม่เขากลับคืนครับ แดดตะลังครับผม <laughs> กับหัวงอนหน่อยนึง ผมคิดว่าผมต้องจุดควันเข้าไปเพิ่มนี้ดีกว่าครับผม ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเลยเวลาโดนต่อยนะครับ ขออนุญาตเปิดหมวกเป่านะครับผม หายใจไม่ออกครับ โอเคครับผม อยู่ที่แล้ว ทีนี้ก็ตัด โอเค รังเขาเข้าไปในโพรงอีกนะครับ เขาพาไปหมดละ นี่ครับผมได้รังสวยๆ <laughs> หน้ามีนิดเดียวครับ แต่ก็ดีในรังเนาะ เอ้ามีหน้าอยู่ตอนนี้ครับ เออหน้าปิดตาพร้อม อืมมีหน้าไหมครับผม <laughs> นี่นะครับ ข้างบนที่เป็นน้ำครับผมน้ำหวานครับตรงนี้เป็นรังนะครับผม โอเค ไปต่อครับผม โหโดนน้ำหวานครับ ค่อยๆนะครับผม ค่อยๆดึงออกมาครับ ค่อยๆทำครับทำด้วยความใจเย็นสำหรับผึ้งโพรงเนาะ นี่ครับผมแล้วก็ค่อยเขี่ยแม่เขาออกครับ อืม โอเค นี่ครับผม เห็นไหมครับหัวน้ำครับผมตรงนี้ พอมีน้ำอยู่ครับพอได้เล่นอยู่เด้นี่เออ นี่ครับผมสามก้อน สามแผ่นละ นี่จะได้จักแผ่น ขออนุญาตใส่แผ่นสไปก่อนครับผม มุดมาตอดแล้วครับ <laughs> เงียบเดี๋ยว โอเคครับผมมาลุยกันต่อครับ น้ำหวานแตกครับ น้ำนานี่ก็จะเป็นดอกยานะครับผม แต่สรรพคุณก็ไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะดอกอะไรก็มีสรรพคุณเหมือนกันครับผม คุณค่าโภชนาการเยอะครับ ผึ้ง กินก็เหล่าผสมเหล่ากินก็ได้ พี่น้ำหน่อยนึงครับผมพอได้เคี่ยวเล่น โอเค ไหนดูสิ ครับผม ค่อยๆครับ จับค่อยๆ อืมครับผม เห็นไหมครับ <laughs> มีน้ำอยู่หน่อยนึงครับผมพอจะเล็มอยู่แต่ว่าได้รัง พอขาวสวยๆครับ อืมมา ไปเคี่ยวเล่นอยู่ครับผม โอเคครับ <laughs> นานหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวไปตัดออกนะครับ เดี๋ยวสองสามแผ่นครับผมแผ่นน้อยๆ นี่ครับผมแผ่นน้อยๆครับ ผึ้งโพรงนะครับผม ผึ้งหลุมผึ้งดินอะไรกันเนี่ยครับผมแต่ว่าเขาหาโพรงไม่ได้หาโพรงจากดินไม่ได้ก็มาจับอย่างนี้แหละครับ ไหนดูดู มาอีกสองแผ่น <laughs> ร่วงเลยครับผม นะเป็นน้อยครับผมเหลือไว้แผ่นหนึ่งครับ โอเค ส่วนครอบเก่าเอาไปทิ้งไกลๆนะครับผมอย่าเกิดไฟป่ามาอันตรายครับผม ไปเจอข้างนอกครับ ผมก็พอได้อยู่ครับหกเจ็ดแผ่นเนาะ น้ำหวานไม่ค่อยมีครับผมเอาไป เคี่ยวหลังเล็ดนะครับผมโอ้ พอได้อยู่ครับอืมพงแรกผ่านไปของวันนี้ แปดโมงครึ่งนะครับผม ไปผมดึงกันต่อเพื่อที่ได้อีกจะโพงที่ได้อีกจะลังนะครับผม หน้านี้ก็ทำใจครับผม <laughs> ได้น้ำไม่ค่อยไหลก็ต้องทำใจแล้วครับเป็นหน้าฝนเนาะ นี่ครับผมมานั่งดูตัวกินดอกนี่ครับผมผึ้งหลวงครับบินไปทิศทางเก่าครับผมบินข้ามแทงน้ำไปนี่ปิ้วไปนะ มันมีคลองอยู่ครับเดี๋ยวค่อยไปเดินตามดูเนาะเพื่อว่าจะเพื่อที่ป้าลังนะครับผมอ่ะ ไปครับผมมานี่ คลิปนี้ได้ละไม่แห้วละ <laughs> เดินทางกันต่อครับ